นิตยสารแพรวครับผม
เออเป็นไงครับ
ก็เดี๋ยวจะเริ่มวางขายวันที่ 9 กุมภานี้เนาะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวเห็นได้ข่าวว่ามีการเปิดจองไปแล้ว
อืม
แล้วก็มีคนก็ผลตอบรับดีครับผมก็ยินดีใจมากๆครับ
ค่ะเป็นคอนเซปต์วาเลนไทน์ไหมคะหรือว่าไงเอ่ย
คิดว่าใช่นะครับคิดว่าใช่แต่เรื่องลุคเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหหวานแหววมากนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็จะเป็นแนวแบบเน้นแฟชั่นมากกว่าครับ
เสื้อผ้าไม่หวานแต่คนหวาน
ครับผมสัมภาษณ์ครับเดี๋ยวติดตามสัมภาษณ์ได้นะครับผม
แต่คนก็แซวเยอะมากเซตนี้เพราะว่าจริงๆไม่ค่อยได้เห็นแบบแฟชั่นแบบ
เออ
ใช้คำว่าคู่รักได้ไหมเนาะแฟชั่นเป็นคู่แบบนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผมก็นี่จะเป็นนี่เป็นครั้งแรกของผมเลยมั้งครับที่เป็นถ่ายแฟชั่นแบบแนวนี้นะครับผมแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันที่ได้ถ่ายคู่กับพี่เขาเป็นครั้งแรกเนาะแล้วก็ยังเก้ๆกังๆอยู่เพราะว่าแบบชุดพอมันเป็นชุดแฟชั่นนะคือเราเป็นคนไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่แต่พอถ่ายไปก็ สนุกดีครับ
บรรยากาศมันเป็นไงบ้างฮะ
มีมากกว่าในคลิปไหมคะ
อะไรนะครับ
บรรยากาศมัน
บรรยากาศมันต้องบิวขนาดไหน
คือผมก็มีกล้องหมายถึงว่าคือทางนิตยสารเขาก็มีกล้องเบื้องหลังนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเขามี footage อะไรอีกหรือเปล่านะครับผม
ค่ะแล้วตอนที่เราถ่ายเป็นไงคะมัน feel good ไหมเอ่ยหรือน่ารักกุ๊กกิ๊กหรือแซวกันหรือว่า
อ๋อ แน่นอนอยู่แล้วครับก็คือรู้สึกดีอยู่แล้วครับแต่สุดท้ายมันก็เป็นการทำงานเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเขาเรียกนะ เขาเรียกไงคือเราก็ต้องเอางานเป็นหลักครับผม
เออมันเขินไหมนนท์
ก็มีเขินบ้างเพราะว่าบางช็อตมันก็ต้องแบบใกล้กับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมี เขินๆบ้างครับ
ค่ะแล้วพี่แอฟสวยไหมคะ
สวยมากครับสวยมาก
ถ้าพูดถึงว่าวาเลนไทน์นี้มันก็ถือเป็นวาเลนไทน์แรกไหมของคู่เรา
จะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับจะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับ
เออ อย่างเออ
ก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับยัง
มี plan อะไรยัง
ไม่น่าอะไรเออเกิด <laughs> ครับน่าจะกินข้าวธรรมดาครับน่าจะกินข้าวธรรมดาครับ
ปีก่อนๆเราก็เป็นตำนานของวาเลนไทน์มาตลอดนะ
อ๋อปลารองเท้าแตะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออปีนี้ไม่ต้องปาแล้วนะ
<laughs> ปีนี้ไม่ต้องปาแล้วครับผมปีนี้ไม่ต้องปา
ปลาอะไรแทนปีนี้ปลาอะไรแทน
เหมือนคาดหวังคำตอบ <laughs> ครับผมก็เดี๋ยว
คิดไหมเพราะว่าปีก่อนเราคือตำนานแบบว่าตลอดเลยแบบว่า
ครับผม
พอมาถึงปีนี้ต้องทำตัวไม่ถูกเลยไหมพอมีความรักแล้ว
ก็ทำตัวไม่ถูกครับผม ก็ไม่รู้จะโดน
กลัวจะมีคนปา
อะไรโดนเอาคืนไหมอะไรนะฮะ
มีคนปากลับอะไรอย่างเงี้ยปารองเท้ากลับ
ครับปามาเลยครับผมปามาเลยปามาเลยครับผม
แต่เราน่าจะปาหัวใจเนาะปาหัวใจ
ครับผม แล้วก็ส่งมอบความรักกลับไปให้เขาแทนครับผม
โจทย์มันยากไหมนนท์
โจทย์มันยากไหม
ปีเนี้ย ปีเนี้ยวันวาเลนไทน์ของเรา
หรือแบบว่าต้องไปทานข้าวที่ไหนหน่อย
เออมัน
โอ้ผมว่าไม่มีปัญหาเลยครับผมว่าแล้วตัวพี่เขาก็เป็นคนที่ง่ายๆอยู่แล้วกับเรื่องอาหารอะไรพวกเนี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไปที่ที่มันส่วนตัวหน่อย
สำหรับ อืม
หรือยังไงเดี๋ยวดูอีกทีครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องปรึกษากับพี่เขาก่อนว่า
แต่ตอนนี้ล็อกคิวเอาไว้แล้วไหมคะ
ครับครับผม
คือวันตรงนะวันตรงหรือว่าวันก่อนล่วงหน้า
มีนะ วันตรงครับวันตรงวันตรงวันตรงครับ
ไม่รับงานเลยใช่ไหมคะ
งานไม่มีครับไม่มี
ค่ะวันพุธที่14จำได้
ครับผม
บอก calendar เขียนไว้แล้วอย่างนี้ป่ะ
ครับแต่ไม่ได้จำวันว่าเป็นวันไหนของเอาวันพุธเนาะวันพุธครับผม
อยากบอกอะไรแฟนๆในฐานะที่เราอ่ะเป็นหัวหน้าแก๊งวาเลนไทน์
คนนั้นเก่งหมดเลยค่ะ
หัวหน้าแก๊งวาเลนไทน์
ค่ะ
โอ้หัวหน้าแก๊งวาเลนไทน์นี่ต้องให้เจเจต้าเหนิงมั้งไม่ใช่ผมหรอกเนี่ยเขา
ตอนนี้ ไม่หมายถึงว่าเคยเป็นหัวหน้าแก๊งคนโสดไงตอนนี้ก็แบบ
อ๋อครับผม
ปีนี้เราหลุดออกมาแล้ว
เออลดตำแหน่ง
สละตำแหน่ง
ปีนี้เราหลุดออกมาแล้ว ปีนี้ไม่ปาแล้วไง
ครับ ก็ขอบคุณที่มอบตำแหน่งให้นะถึงแม้ว่าผมไม่เคยเป็นผมไม่เคย
เป็นหัวหน้า
รับรู้มาก่อนว่าเป็นหัวหน้านะครับผม
เออ
ก็คืนครับคืนคืนครับคืน
เอาแล้วจะอวยพรคนที่โสดยังไงบ้างคะปีนี้คนที่ต้องปารองเท้าอ่ะ
ไม่บางคนไม่ใช่บางคนเขาเห็นคู่เราแล้วเขารู้สึกแบบไอ้นี่แทนอยากหยิกอะไรอย่างนี้แทนไงวันวาเลนไทน์
อย่างพวกพี่เนี่ย
ครับเชิญเลยครับตามสบายเลยครับผมตอนนี้ผม happy ครับผมนะครับผม
เอาอวยพรคนโสดหน่อยสิคะ
อวยพรคนโสด
พวกพี่ก็ได้อ่ะ
โอ้ยเอาเลยพอพี่แจ็คหน่อย
เออ
<coughs> ขอให้เจอคนที่ ใช่เร็วๆนะครับผม basic basic ดีกว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวโดนปารองเท้าใส่ครับ
โอ้ค่ะอีกคลิปหนึ่งที่ไปเที่ยวกันแล้วก็มีแชร์กันที่ว่าไปดูของเก่า
อืม
ไปดูของเก่าอะไรเงี้ยแล้วแซวกันนะของเก่าแล้วสวยไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋ออันนั้นเป็น footage จากมือถือของตัวละคร
อ๋อเหรอ
นะเชนครับผมคือเหมือนกับซีนนั้นอ่ะคือพี่เขตให้ผม improvise เพราะว่ามันเป็นตอนแรกมันต้องเป็นซีน montage ไม่ได้จะเก็บเสียงอะไรแล้วเหมือนกับพี่เขาพูดมันเป็นเหมือนสถานที่โบราณโบราณวัตถุอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับแล้วพี่เขาก็พูดเออ ของเก่าเนาะสวยจังเลยอะไรเงี้ยอยู่ๆไอเดียมก็ผุดขึ้นมาก็เลยหันกล้องไปหาพี่เขาว่าเออสวยสวยใช่ครับสวยดีครับอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วความรู้สึกเราสวยไหมคะคือของที่อยู่นานๆมันสวยเนาะ
ประมาณนั้น อะไรนะฮะ สวยครับสวยครับ
มันมีคุณค่ามีคุณค่า
มีคุณค่ามากๆครับผมมีคุณค่ามาก
อ่าชูใจชูใจคนอายุเยอะนิดนึง
ๆครับผม
ค่ะพูดถึงละครอะไรเงี้ย
ครับ
ปีนี้จะมี
เป็น feedback เป็นไงบ้างคะ feedback แบบละครออกไปมันจะมีแบบฉากแบบกุ๊กกิ๊กกันเยอะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับผม ก็ถือว่า ดีเลยครับก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีครับแล้วก็รู้สึก enjoy แล้วก็ดีใจทุกๆครั้งที่มีคน happy กับซีนกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใดๆเนาะหรือว่ากับซีรีส์ทั้งเรื่องก็ตามนะครับผม ก็อย่างที่ผมเคยบอกหลายๆครั้งแหละครับทุกๆงานเนาะเวลาเราตั้งใจทำงานแล้วมีคนที่แบบ ชอบเงี้ยมันปลื้มใจอยู่แล้วครับ
ค่ะพอย้อนมาดูแล้วเขินบ้างไหมคะแบบ ตอนนั้นเราก็แบบ
อ่า
ได้เช็ค feedback ไหมเช็ค feedback
มีเช็คเรื่อยๆครับแต่อย่างที่เคยบอกครับผมว่าชีวิตจริงเขินกว่าครับผมครับผม
จริงเหรอแต่ว่าในละครมันดูเด็ดเผ็ดร้อนเหมือนกันนะคะ
อ๋อครับก็ตามนั้นเลยครับ อันนี้ตามเนื้องานครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับตอนทำงานเราก็เต็มที่ครับตอนทำงานเราก็ไม่ได้คิดว่าจะไปนอกเรื่องอะไรครับผม
ไม่พอ เขาบอกว่าจริงๆพี่แอฟเป็นคนที่ไม่ได้จะเล่น love scene ง่ายๆต้องไว้ใจพอสมควร
อืม ครับผม
จะแบบ
ครับผม
เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าการเวิร์กช็อปได้ผลครับผมดีครับการเวิร์กช็อปที่ผมเคยโทรไปหาพี่เขาครับ
เคยมีโอกาสได้แบบนั่งนั่งดูพร้อมกันไหม
โอ้ยังเลยครับยังเลยอยากมีโอกาสอย่างนั้นเหมือนกันครับเดี๋ยวลองปรึกษาพี่เขาดูครับ
ยัง
ก็คือฟินจิกหมอนไปเนอะเขินแทนนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะอืมอ่ะ
นะ
โอเค